ไมโครคอนโทรลเลอร์คืออะไร ไมโครคอนโทรลเลอร์คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่มีส่วนประกอบต่างๆที่ใช้ในการทำงานอยู่ในชิปขนาดเล็กชิปเดียวกัน ได้แก่ ซี พี ยู หน่วยความจำ ระบบสัญญาณนาฬิกา และ Input Output ที่สามารถโปรแกรมการทำงานได้ ซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นถูกออกแบบมาสำหรับใช้งานเป็นอุปกรณ์ฝังตัวในเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ต้องมีการประมวลผลหรือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ อย่างไมโครเวฟ ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะทำหน้าที่ควบคุมการสร้างคลื่นไมโครเวฟ ไมโครคอนโทรลเลอร์ในเตาอบที่ทำหน้าที่ควบคุมรูปแบบการอบเพื่อปรุงอาหาร ไมโครคอนโทรลเลอร์ในตู้เย็นทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นให้สามารถถนอมอาหารได้นาน หรือแม้กระทั่งเครื่องซักผ้าที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำหน้าที่ควบคุมความเร็วมอเตอร์ หรือโหมดการซักต่างๆ ซึ่งจะแตกต่างกับไมโครโปรเซสเซอร์ที่ถูกใช้งานในคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะการทำงานซับซ้อน ซึ่งส่วนประกอบต่างๆที่ต้องใช้ในการทำงานนั้น จะแยกชิ้นส่วนกัน ไม่ได้ถูกรวมกันในชิปเดียวกันแบบไมโครคอนโทรลเลอร์ และในปัจจุบันก็จะมีอุปกรณ์ในรูปแบบ เอส โอ ซี หรือ System on Chip ซึ่งได้มีการนำชิ้นส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์มารวมอยู่ในชิปเดียวกัน เช่น จี พี ยู Wireless Module และได้มีการนำไมโครคอนโทรลเลอร์เข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วย ซึ่งอาจมองได้ว่าเป็นลูกผสมของไมโครคอนโทรลเลอร์บวกไมโครโปรเซสเซอร์ก็ได้นะครับ ในปัจจุบันไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นอยู่รอบตัวมากกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์ สัญญาณเตือนไฟไหม้ ทีวี หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆก็ตามที่มีการทำงานอย่างอัตโนมัติ ทำงานซ้ำๆ หรือระบบที่มีการควบคุมผ่านระบบไฟฟ้า ล้วนแล้วแต่มีไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น อีกทั้งในปัจจุบันไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างระบบอัจฉริยะต่างๆ เช่นสมาร์ทโฮม หากพูดถึงประโยชน์ของไมโครคอนโทรลเลอร์แล้ว จะไม่พูดถึงเรื่องราคาไม่ได้แน่นอน เพราะเนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่ามาก เนื่องด้วยขนาดที่เล็ก ชิ้นส่วนน้อย และความซับซ้อนต่ำกว่าไมโครโปรเซสเซอร์ จึงทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการนำไปฝังตัวร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อควบคุมงานที่ไม่ต้องการความเร็วในการคำนวณมากหรือซับซ้อนมาก สำหรับการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นั้น ในปัจจุบันถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการที่จะเขียนโปรแกรมให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงาน เนื่องจากไมโครคอนโทรลเลอร์นั้น ผู้พัฒนาได้มีการสร้างเครื่องมือหรือภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม เพื่อควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ให้มีความง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดในรูปแบบบล็อก หรือภาษาที่มีความซับซ้อนและใช้งานง่ายขึ้นอย่าง MicroPython ทำให้ผู้ที่เพิ่งเรียนรู้สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดาย สำหรับ Raspberry Pi ซึ่งหลายๆคนยังอาจจะสับสนหรือติดภาพกับลักษณะของ Raspberry Pi ที่ต้องเป็น Single Board Computer เท่านั้น ในวันนี้ Raspberry Pi เข้าสู่วงการไมโครคอนโทรลเลอร์เต็มตัวแล้วด้วย Raspberry Pi Pico ซึ่งผมก็ได้สรุปความแตกต่างคร่าวๆระหว่าง Raspberry Pi Pico และ Raspberry Pi Model B ได้ดังนี้ครับ ซึ่งในตอนต่อไปเราจะลองมาใช้งานเจ้า Raspberry Pi Pico กันดู ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานว่าใช้งานยากง่ายยังไง น่าใช้หรือไม่ แต่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ